คุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่บริเวณของ ถนนหมายเลขยี่สิบสามนะครับบ้าน ที่เขาขายไก่ย่างบ้านแคนนะครับผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรนะครับ แต่เห็นมีขายไก่ย่าง สองฝั่งถนน เยอะมากๆนะครับส่วนฝั่งโน้นก็มีเยอะนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวฝั่งนี้ข้างหน้านี่ก็มีอีกนะครับ เขาเรียกว่าไก่ย่างบ้านแคนนะครับบริเวณนี้ จะมีไก่ย่างขาย สองข้างถนนนี่เต็มเลยนะครับบริเวณนี้ ผมอ่านตามป้ายนี่จะเขียนว่าไก่ย่างบ้านแคนนะครับ ชุมชนบ้านดงแคนใหญ่นะครับผมอ่านตามป้ายชื่อโรงเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ บริเวณนี้จะขายไก่ย่างบ้านแคนนะครับ เป็นชุมชน บ้านดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ สังเกตสองข้างทางนี่มีร้านขายไก่ย่างกัน เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชม และตรงนี้นี่ก็ ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่เจริญมากๆนะครับ ชุมชน บ้านดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธรครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ผมไม่ได้พาทุกท่านแวะชมไก่เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้แต่ไก่ย่างจะเป็นลักษณะ ไม้ใหญ่ๆนะครับ ไก่ย่างบ้านดงแคนใหญ่ เป็นลักษณะของไก่ย่างที่ตัวขนาดใหญ่เลยนะครับ โอ้มีมินิบิ๊กซีด้วยนะครับ นี่ครับชาวบ้านซื้อไก่ย่างมา นี่คือชุมชนบ้านดงแคนใหญ่อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ เดี๋ยวถ้าเห็นร้านผมจะแวะ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านดูนะครับว่าไก่ย่าง บ้านแคนใหญ่นั้นเป็นตัวยังไงนะครับ ถนนก็กว้างขวางทีเดียวนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับร้านนี้